ร้านเครื่องเสียง WIFI-HiFi ในเครือ Zonic vision เขาเปิดสาขาใหม่อยู่ที่โซน Comma And Central World มีช่วงโปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ Central World ครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งของ Central World นะครับแล้วอยู่ในโซนที่เขาตกแต่งขึ้นมาใหม่โซนนี้มีชื่อว่า Comma And เป็นโซนสำหรับวัยรุ่นเลยนะครับจะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่แบบออกแนว gadget แนว cool cool chic chic ให้คุณเลือกซื้อหากันของสะสมก็มีด้วยซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยถ้ามาเดินโซนนี้จะต้องถูกใจคุณอย่างแน่นอนและหนึ่งในโซน Comma And นี้นะครับตรงมุมที่เรายืนอยู่นี้เป็นร้านเครื่องเสียงสาขาใหม่ครับนี่นี่คือ WIFI-HiFi Thailand ครับสาขาสองแล้วนี่ผมเคยพาคุณผู้ชมไปดูสาขาแรกของเขานะครับอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นั่นคือ WIFI-HiFi สามย่านมิตรทาวน์วันนี้สาขาสองเปิดที่ Central World อยู่ในโซน Comma And ชั้นหนึ่งพูดง่ายๆโซนนี้เป็นโซนที่ตกแต่งใหม่ทางฝั่งของ isetan นั่นเองใครคุ้นเคยกับ Central World ฝั่ง isetan เดิมนะครับฝั่งนี้เลยชั้นล่างเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูครับว่าร้าน WIFI-HiFi ที่เขาเปิดใหม่สาขาสองนี้นะครับจะมีแบรนด์ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะในเครือที่จัดจำหน่ายโดย Zonic vision มีหลายแบรนด์มาโชว์ในวันนี้และที่สำคัญคือช่วงเปิดสาขาใหม่เขามีโปรโมชั่นลดราคานะครับบางไอเทมนี่ลดเยอะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โหช่วงเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะครับแล้วคนที่สนใจเครื่องเล่นแผ่นไวนิลเขามีแบรนด์ใหม่มาด้วยเดี๋ยวพาไปดูเลยน่าสนใจมากๆดีไซน์สวยราคาไม่แพงไปดูกันครับแบรนด์แรกที่จะพามาดูนะครับเป็นแบรนด์ใหม่เลยที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยนะครับนี่คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Victrola ครับเป็นแบรนด์เครื่องเล่นแผ่นเสียงไวนิลจากสหรัฐอเมริกานะครับแบรนด์นี้เขาบอกว่าเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มากๆมีอายุมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับและเป็นแบรนด์ที่ไม่เคยออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเลยใครอยากได้ต้องไปซื้อที่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นและวันนี้ครับนี่คือประเทศที่สองที่เขาออกนอกสหรัฐอเมริกามาแล้วมาจัดจำหน่ายโดย Zonic vision นะครับ ดีไซน์ของ Victrola เนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์ที่แบบ modern มากๆเลยนะครับมีรุ่นคลาสสิกก็มีแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่สวยงามแค่คุณเอาไปแต่งบ้านเนี่ยก็สวยงามแล้วแต่นี่คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงไวนิลที่ใช้ได้จริงนะครับและมีความสมัยใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าเขาสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ต่อลำโพงไร้สายได้ยกตัวอย่างอย่างรุ่นนี้คือรุ่น The Journey Plus นี่เขาจะออกแบบมาเป็นเหมือนกระเป๋าเอกสารเลยนะครับพับเก็บกลับมาเนี่ยนะฮะราคาย่อมเยาด้วยแค่ ห้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณจะเล่นแผ่น speed ไหนมีให้ปรับได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบสาม สี่สิบห้า เจ็ดสิบแปด หัวเข็มก็จะเป็นหัวเข็มของ Victrola เองนะครับ ตัวนี้ราคาย่อมเยามากๆ พามาดูอีกรุ่นหนึ่งโอ้โห นี่ทรงคลาสสิกเลย นี่คือคลาสสิกครับ Victrola Classic six in one หนึ่งเครื่องเป็นได้ถึง หก อย่างด้วยกัน เป็นอะไรบ้าง เป็นเครื่องเล่นแผ่นไวนิลหนึ่งละ สอง คือมีเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> นี่ แล้วก็เล่นแผ่น ซี ดี ได้ด้วย สาม ละ สี่ คือเป็นบลูทูธ ห้า มีวิทยุ เอฟ เอ็ม หก ต่อ Auxiliary Phono Out ได้ นี่ six in one เลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเครื่องที่แบบว่าทรงเครื่องมากๆนะครับ เป็นเครื่องเดียวคุณตั้งในบ้านเนี่ย สามารถใช้เป็น player เล่นได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับ แล้วรูปทรงสวยคลาสสิกเปิดฝาขึ้นมาแบบนี้ราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง โอ้โห six in one ทำได้ทั้ง หก อย่าง ราคาย่อมเยาขนาดนี้ดีไซน์สวยด้วยนะครับ คุ้มค่าสุดๆไปเลย มาดูอีกรุ่นหนึ่งครับ พามาดูต่อเลยนี่เขามีหลายรุ่นมากนะฮะ Victrola เนี่ยนะครับ อย่างตัวนี้เป็นรุ่น Eastwood ครับ ใครที่อยากได้เครื่องเล่น Turntable แบบทรงคลาสสิกนะครับ ผมว่าตัวนี้เหมาะมากนะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยกำลังทำโปรโมชั่นอยู่ด้วยราคาดีมากเลยนะครับ เป็นรุ่นราคา แปดพันสี่ร้อย บาท แต่ทำโปรโมชั่นพิเศษลดเหลือ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ตัวนี้ถือว่าราคาดีมาก ใครอยากได้เครื่องเล่น Turntable นะครับ เอาไปเล่นที่บ้านนะครับ ไปประกอบกับชุดเครื่องเสียงของคุณ ตัวนี้เหมาะมากๆ มาดูอีก สาม ตัวนี่ อันนี้เป็นโซนที่เป็นดีไซน์สวยๆ แบบทันสมัยของเขานะครับ จะมีหลายรุ่นเลยนะครับ อย่างตัวนี้ชื่อว่า Victrola รุ่น Respin ตัวนี้ราคาย่อมเยาเช่นกันครับ จากราคา แปดพันสี่ร้อย นะครับ เหลือ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท จุดเด่นของ Respin คือเขาจะมีลำโพง built-in อยู่ในตัวด้วย ถ้าคุณจะเล่นแผ่นไวนิลไม่ต้องต่อลำโพง ตัวเขาเองก็เล่นเพลงแล้วเปล่งเสียงออกมาให้คุณได้เลย หรือคุณจะต่อจากมือถือบลูทูธเข้ามาเล่นเพลงแล้วให้มาดังที่ลำโพงนี้ก็ได้ หรือคุณจะต่อเจ้า Respin ตัวนี้นะครับ เป็นบลูทูธออกไปยังลำโพงไร้สายภายนอกก็ทำได้ด้วยเช่นกัน มีสีสันให้เลือกเยอะแยะมากมาย ตัวฝาของเขาเนี่ยสามารถกางออกมาแล้วก็เป็นที่วางแผ่นไวนิลได้ด้วยนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่พิเศษมาก ๆ นี่คือ Victrola รุ่น Revolution Go นะครับ ความพิเศษของตัวนี้คือเป็นเครื่องเล่น Turntable ที่มีแบตเตอรี่ในตัวครับ ไม่ต้องเสียบปลั๊กเลย สมมุติว่าคุณเอาไปใช้กับลำโพงบลูทูธนะฮะ แบบไร้สายนอกสถานที่คุณยกไปวาง outdoor แล้วเล่นแผ่นได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ของเขามีอายุการใช้งานได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวโอ้โหเรียกว่าชุด outdoor ต้องตัวนี้เลยนะครับ ราคาดีด้วย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ แบรนด์ที่ สอง ที่จะพามาชมในร้าน WIFI-HiFi สาขา สอง ที่ Central World นี้นะครับ นั่นก็คือ Bowers and Wilkins นั่นเองนะครับโอ้โหตรงบูธนี้นะครับ เขารวบรวมมาผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Bowers and Wilkins มาแบบเกือบจะครบเลยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ทาง Zonic vision เนี่ยเขาจะทำแคมเปญในการที่ทุกคนเนี่ยจะจับคู่สมาร์ทโฟน กับเครื่องเสียง high-end อย่าง Bowers and Wilkins ทุกวันนี้เวลาเราเล่นเพลงแน่นอนทุกคนเล่นเพลงจากโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ output เพลงออกมาในรูปแบบไหน จะเป็นลำโพงหรือจะเป็นหูฟังนะครับถ้าคุณเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Bowers and Wilkins เนี่ยคุณก็จะได้ระบบเสียงในระดับ High End ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตาม ถ้าคุณ output ผ่านลำโพงนี่เลยครับ The Beauty of Sound นี่ Bowers and Wilkins Zeppelin นี่คือคุณภาพเสียงที่มาพร้อมกับประติมากรรมนะครับ สวยงามมาก ๆ นะครับ ตกแต่งบ้านก็ได้ แล้วให้คุณภาพเสียงที่ดีมาก ๆ เขามีลำโพงหลายรุ่นมาโชว์ที่มุมนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ Bowers and Wilkins Formation Wedge นะครับ แล้วก็มีตัวเล็ก ๆ อย่าง Bowers and Wilkins Formation Flex นะครับ ระบบเสียงสมัยใหม่ทุกวันนี้นะครับ เราเชื่อมต่อลำโพงตามจุดต่างๆในบ้านด้วย Wi-Fi Multi-Room ครับ ซึ่งลำโพงทั้ง สาม รุ่นของ Bowers and Wilkins นี้ support ระบบนี้หมดเลย ไม่จำเป็นครับว่าคุณจะอยู่ห้องไหนแล้วจะต้องใช้ลำโพงแบบเดียวกันทุกห้องนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดห้องเลย ห้องรับแขกอาจจะใช้เป็น Zeppelin นะครับ หรือห้องนอนของคุณนะครับอาจจะเข้ามุมไปเลยนะครับ เป็น Formation Wedge ก็จะกระจายเสียงได้ทั่วห้องเลย ห้องเล็กๆ ก็ใช้ Formation Flex ได้นะครับ Wi-Fi Multi-Room ส่งสัญญาณไปได้ทั่วห้องได้คุณภาพในระดับ High End หรือคุณจะ Output เพลงจากโทรศัพท์มือถือของคุณผ่านทางหูฟัง นี่หูฟังทั้ง สอง รุ่นก็มารออยู่ตรงนี้ให้คุณเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็น พี ไอ เจ็ด เอส สอง โอ้โหตัวนี้เนี่ย output ระดับ High Res เลยนะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือคุณ ไม่ว่าจะเป็น iOS Android นะครับ ได้คุณภาพระดับ High Res เลยนะครับ รุ่นน้องอย่าง พี ไอ ห้า เอส สอง ก็มีให้เลือกตรงนี้ด้วย หรือถ้าจะเป็นแบบทรง headphone นี่มาดูโซนนี้ครับ นี่คือ พี เอ็กซ์ เจ็ด เอส สอง เอ๊ะ มีอยู่ตัวหนึ่ง หน้าตาไม่คุ้นเลยตัวนี้นะครับ ป้ายอาจจะเป็น พี เอ็กซ์ เจ็ด เอส สอง แต่ผมว่าไม่ใช่ เอ๊ะ มีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนเราจะมาเจอหูฟังที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ นี่คือ Bowers and Wilkins Limited Edition ครับ รุ่น พี เอ็กซ์ แปด ที่เป็น McLaren Edition โอ้โห นี่ตัวต่อจาก James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด เลยนะครับ แอบมาวางอยู่ตรงนี้เผอิญวันนี้เรามาถ่ายเรามาเห็นรุ่นนี้พอดี แล้วตัวจริงของเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชม เพราะว่ามีสัญลักษณ์ของ McLaren อยู่ตรงนี้ เป็นหูฟัง พี เอ็กซ์ แปด รุ่นสีเทานะครับ แล้วก็ตัดสี Papaya Orange ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของ McLaren เลยนะครับ สวยงามมากๆ เป็นสีส้มแบบนี้ โอ้โห ราคาน่าจะพอๆกันกับรุ่น James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ รุ่นนี้คุณภาพดีมากๆนะครับ เสียงดีมากๆ มิติสุดยอดเลยนะครับ แล้วสวมใส่สบาย น่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ ใครสนใจแวะมาดูที่ WIFI-HiFi สาขา สอง ที่ Central World นี้ได้ครับ โซนนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์จาก Yamaha เล็กน้อยนะครับ มี soundbar ของ Yamaha นะครับ กับตัว Subwoofer ที่วางอยู่ทางฝั่งนี้ จริงๆ Yamaha มีด้านนู้นด้วย เดี๋ยวผมพาไปดู ผลิตภัณฑ์ Yamaha อย่างหูฟัง True Wireless นะครับ ก็จะมาแอบอยู่มุมนี้ส่วนหนึ่ง แวะมาดูกันได้นะครับ ราคาดีด้วยนะครับ หูฟังหลายรุ่นเนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วโซนนี้เป็นโซนของแบรนด์ที่ชื่อว่า Krefunk ครับ เป็นแบรนด์ลำโพงและหูฟังจากประเทศเดนมาร์กนะครับ จุดเด่นของแบรนด์ Krefunk ก็คือเขาจะใช้วัสดุแบบรักโลกนะครับ เป็นวัสดุแบบรีไซเคิล แล้วก็เป็นลำโพงที่มีให้เลือกหลากหลายขนาดหลากหลายดีไซน์ ทุกรุ่นของเขาจะมีชื่อขึ้นต้นด้วยอะหมด <laughs> อย่างตัวนี้อาแจ๊ด <laughs> ทรงนี้นะฮะอาแจ๊ด ถัดมาครับ A Groove Plus นี่ตัวนี้ A Major อ่าเป็นไง ชื่ออะหมดเลยนะครับ A Boom นะครับ แล้วก็หูฟังก็เป็น Aware นี่ Wear คือใส่ใช่ไหมฮะ ใส่เข้าไปก็มี Aware ด้วย แล้วอย่างรุ่นที่เป็นโคมไฟตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Alumi เขาจะมีบางรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นที่มีจำหน่ายที่ WIFI-HiFi เท่านั้นนะครับ บางโมเดล คุณผู้ชมมาดูครับฝั่งนี้ครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็น Krefunk รุ่น A Boom Plus ตัวนี้ถือเป็นลำโพงบลูทูธไร้สายที่เป็นรุ่นท็อปสุดของแบรนด์นี้แล้วนะครับ ตัวใหญ่สุดเสียงดีสุดเลยนะครับ มี สอง สีให้เลือกคือสีดำกับสีครีมออกน้ำตาลนะฮะ ดีไซน์สวยเลย ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ A Boom Plus แล้วก็รุ่นอื่นๆก็จะมีเยอะแยะมากมายอย่างตัวนี้อาโก นี่ดีไม่มีอาเจกอาอึมอาม่าด้วยนะครับ โอ้โหเรียกว่าเพลิดเพลินกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียว มีหลากหลายรุ่นเขาเยอะจริงๆนะครับ แวะมาทางนี้หูฟัง True Wireless ตัวเล็กๆ อย่างตัวนี้เลย อบีนแคร์ตัวนี้นะครับจาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้แหละที่เป็นโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ WIFI-HiFi สาขา สอง แห่งนี้นะครับจาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แวะมาโดนกันได้นะครับ ราคาดีเลยทีเดียว หรือหูฟังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็รุ่นนี้ชื่อ Ascence เขาจะมีชื่อรุ่นเยอะจริงๆนะครับ อย่างมาทางมุมนี้คุณก็จะเห็นเครื่องเล่นแผ่นของ Victrola นะครับเขามาวางตรงนี้เพื่อที่ว่าจะใช้เป็นตัวส่งสัญญาณบลูทูธไร้สาย เพื่อทดลองเสียงลำโพง Krefunk ได้ด้วย เรียกว่า demo ทีเดียวได้สองแบรนด์เลยคุ้มมากๆนะครับ กับอีกมุมหนึ่งตรงนี้นะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Kreafunk ให้ดูนะครับอย่างนี้เลยเป็นหูฟังรุ่นอบีดอบีดนี่สวยงามมากนะครับเป็นสีเขียวตัดกับสีน้ำตาลแล้วก็สลับสีขาวรูปทรงแบบ modern มากๆนะครับตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ WIFI-HiFi ที่อื่นไม่มีเลยนะครับรุ่น Acoustic Ago Acapella Awake ทุกรุ่นขึ้นต้นด้วยอะหมดเลยนะครับแวะมาดูกันได้นะครับกับแบรนด์ Kreafunk ที่ WIFI-HiFi สาขาสองที่ Central World แห่งนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของร้าน WIFI-HiFi สาขาใหม่ครับสาขาสองอยู่ที่โซน Common And ที่ Central World แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมแวะมาได้นะครับมีสินค้ามากมายหลายแบรนด์ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะโซนที่เป็นหูฟังลำโพงเครื่องเสียงนะครับอย่าง Bowers and Wilkins Kreafunk ทางด้านโน้น Yamaha ตรงมุมนี้และยังมีแบรนด์ใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของเครื่องเล่นแผ่นไวนิลด้วยนะครับอย่าง Victrola นะครับนี่ตัวนี้แบรนด์ใหม่จากสหรัฐอเมริกาเลยนะหลายคนไม่เคยเห็นแบรนด์นี้มาก่อนต้องไปซื้อที่อเมริกาเท่านั้นนะครับแวะมาได้นะครับเขาอยู่โซนชั้นหนึ่งนะครับทางฝั่ง isetan เดิมนะครับโซนใหม่เนี้ยตั้งขึ้นมาแล้วตั้งชื่อว่า Comma And นะครับแวะมาดูได้มีผลิตภัณฑ์ชิคๆ cool ๆเยอะแยะมากมายและที่สำคัญคุณต้องรีบมาด้วยเพราะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้เขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษซึ่งจะลดสูงสุดบาง item ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแวะมากันนะครับขอบคุณนะครับ